ครับก็สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอประจานหน่อยครับผม นะดูเอานะฮะ อันนี้สระนะครับ นี่ฮะ ที่ผม ให้รถแมคโครนะฮะที่เขามาทำขุดคลองลอกบ่อตรงนู้นนะครับ ทีนี้ผมก็คุยกับเขานะครับให้เขามารื้อตรงนี้ให้นะฮะแล้วก็ขุดให้ลึก ตรงนี้นะครับผม ของเดิมเนี่ยมันก็จะมีร่องน้ำนะครับตรงนี้นะฮะร่องน้ำจากตัวนี้ลงนะครับ เอ่อ คือผมคุยนะฮะกับเขาเนี่ยตรงนี้นะฮะผมก็จะให้เปิดออกเป็นคลองตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้เปิดนะฮะตรงนี้ผมก็ใช้รถมาดันเองนะฮะดันเองก็ยังไม่เสร็จนะครับผม นะฮะ เพราะตรงนี้มันเป็นเนินนะฮะ ดูครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นเหมือนภูเขาเลยฮะ นะครับที่สำคัญนะฮะ ดูครับบ่อน้ำ สี่พัน เนี่ยนะฮะดูนะครับ สี่พัน เนี่ยเท่ากับบวกควายนะฮะดูฮะบ่อน้ำ เนี่ยใครที่เขามาเห็นนะครับ เขาก็จะบอกว่าเหมือนบวกควายเลย นะครับดูเอานะฮะ ดูครับ ใครที่ทำบ่อนะฮะ เอ่อ อย่าเพิ่งจ่ายหมดนะครับเงิน นะจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเขามาทำตอนกลางคืนนะครับแล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ ผมก็จ่ายหมดนะฮะจ่ายทั้งหมด สี่พัน นะครับผม พอคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาจะมาแก้ให้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ หายไปเลยนะครับ นี่ฮะกะว่าจะไม่ประจานแล้วนะครับ ดูฮะ ทำกองเหมือนภูเขาไว้ฮะ เนี่ยตรงนี้ฮะเขามายืนตรงนี้นะฮะใช้รถยืนตรงนี้นะฮะแล้วก็กวัก นะใช้แมคโครลงแมคโครก็ใช้มือนะฮะกวาดลงตรงนี้ดูครับ เนี่ย มันจะ slope ลงอย่างเงี้ยนะฮะ คือผมให้เขามายืนสองทางนะฮะยืนตรงฝั่งนู้นแล้วก็มายืนฝั่งนี้นะฮะ เพื่อให้ทำฝั่งนี้ไปนะฮะ นะส่วนยางนาตรงนี้นะครับผมก็บอกให้เอาลง นะครับเหมือนกะทำแบบรีบๆนะฮะ ดูครับ นะทำงานแบบนี้ก็ยังได้งานนะฮะ เนี่ยตรงนู้นนะครับ ที่ โครงการนะฮะโครงการโครงการขุดลอกบ่อน่าจะเป็นของหมู่บ้านนะฮะ นะฮะ แล้วทีนี้ผมก็คุยกับเขาท่านเอง แต่ไม่นึกว่า จะออกมาแบบนี้นะครับ นะใครที่จะทำนะครับก็ อย่าเพิ่งจ่ายหมดนะครับเงินนะฮะพอจ่ายหมดนี้ก็เป็นอีกอย่างนะครับ นี่แหละครับ เนี่ยส่วนสวนข้างบนนะครับผม ส่วนสวนข้างบนก็ได้เท่านี้นะครับ นี่ฮะได้เท่านี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางนาทั้งหมดนะครับ ที่ลงเชื้อเห็ดไว้นะครับผม นะฮะ เนี่ยครับเตือนนะฮะ เตือนคนที่จะทำบ่อทำสระนะครับดูเอานะครับ นะทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรมักง่ายนะฮะ ดูครับตอนแรกผมว่า จะไม่ประจานแล้วนะ แต่ผมเห็นทีไรนี่รู้สึกว่า มันขัดเงินขัดเงินกับขัดใจมากเลยครับ ดูฮะมุมไกลนะฮะ นู่นฮะเป็นภูเขาอยู่นู่นฮะ เอาง่ายๆครับพันหนึ่งเนี่ยถ้าผมเห็นงานแล้วผมก็ยังไม่จ้างเลยนะครับ แต่นี่มันก็ จ่ายไปแล้วนี่ฮะ นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม เตือนภัยนะฮะ นะเตือนภัยพวกนี้นะครับก็ คุยกับเขาให้ดีนะฮะบางทีก็อยากให้ให้ให้คนเจ้าของงานมาคุมนะครับผม มาคุมแล้วก็คือถ้า ถ้างานออกมาดีเนี่ยนะครับก็ค่อยจ่ายนะฮะตอนแรกก็จ่ายไปครึ่งหนึ่งก่อน นะอย่าเพิ่งจ่ายหมดนะครับ ถ้าจ่ายหมดนี่จะเป็นแบบผมแน่นอนเลย นะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ